ยินดีต้อนรับครับฟาบาท มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับฟาบาท ฉันมารับอิมรอนลูกชายฉันน่ะเข้าใจไหมฮะ เข้าใจครับฟาบาท ตอนนี้ก็เลิกเรียนพอดีเขานั้นนั่งอยู่ตรงนั้นครับเอ้ยแต่ก็ถามหน่อยสิคือที่โรงเรียนนี้เขานั้นโดนเพื่อนแกล้งไหมเขาโดนเพื่อนแกล้งไหมหรือว่าโดนครูแกล้งไหมถามหน่อยเขาโดนเพื่อนแกล้งไหมที่โรงเรียนนี้ไม่ได้โดนหรอกครับก็เพราะว่าท่านนั้นเป็นถึงราชาเขาเป็นถึงโอรสเป็นถึงเจ้าชายเลยนะไม่มีใครกล้าแกล้งเขาหรอกครับเพราะรู้ดีว่าถ้าแกล้งนี่รับรองต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละแต่ก็ขอบคุณที่ดูแลเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นฉันไปรับเขาก่อนนะโอเคครับฟาบานเขานั่งอยู่ตรงศาลานั่นนะครับโอเคงั้นฉันไปก่อนนะอ้าวไงหวัดดีลูกชายอยู่นี่นี่เองเอ๊ะทำไมหน้าดูเครียดเครียดล่ะก็เพราะว่าวันนี้วันแรกไงครับพ่อผมมาเรียนวันนี้วันแรกขึ้นม.3วันแรกเลยพ่อโคตรจะเหนื่อยเลยพ่อเหนื่อยกับการเรียนเหรอจ๊ะลูกชายไม่ใช่ครับพ่อผมไม่ได้เหนื่อยกับการเรียนแต่ผมเหนื่อยกับบันไดหมายความว่าไงใช่แล้วพ่อผมเหนื่อยกับบันไดนี่แหละครับพ่อกว่าจะขึ้นในแต่ละขั้นขึ้นได้แต่ละขั้นนี่ผมนี่ค่อนข้างจะเหนื่อยสุดๆเลยทำไมลูกถึงไม่ใช้ปีกล่ะผมเห็นว่ามันผิดกฎโรงเรียนไงผมก็ไม่รู้ว่ากฎโรงเรียนมีอะไรบ้างแต่ผมคิดว่ากฎเขาห้ามใช้ปีกแน่นอนผมก็เลยไม่ใช้ปีกนะครับพ่อสมแล้วล่ะที่เป็นลูกชายฉันว่าอยู่ว่าทำไมถึงแบบว่าเหนื่อยที่แท้ก็อันนี้นี่เองแต่ก็ช่างเถอะกลับบ้านกันเถอะลูกกลับบ้านกัน <sighs> กลับบ้านสักทีโชคดีนะเนี่ยที่วันนี้ไม่มีการบ้าน
ว่าไงจะลูกรักมีการบ้านไหมวันนี้
ไม่มีหรอกครับแม่ผมมั่นใจ 100% เลยว่าไม่มีครับโอเคงั้นผมขอไปข้างนอกก่อนนะครับแม่
ลูกก็ระวังตัวด้วยนะลูกที่รักของแม่และไปดีมาดีนะเพราะว่าแม่เป็นห่วงนะลูกรัก
ครับผม Hello ฟาบาน Nak gapo? Saya nak aiskrim coklat. Boleh mek start deh. อ่ะนี่ lima ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนจบแล้วครับโอเคคิดว่าจะทำให้มันยาวกว่านี้แต่ว่าก็จบเพียงเท่านี้ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อายุ14แล้วครับทุกคนและถ้าใครที่มาใหม่และอาจยังไม่ทราบว่าช่องของผมก็ทำคลิปอื่นๆไว้ก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่คลิปแรกไปถึงคลิปล่าสุดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบว่าใครอยากจะดูคลิปเก่าๆของผมก็ไปรับชมได้เลยครับผมเนี่ยมีคลิปเก่าๆทั้งในเพจลิงก์และในคลิปทั้ง YouTube Short และ YouTube อันนั้นเลยครับให้ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปแรกก็กดไปที่คำว่าเก่าที่สุดและก็จะเจอคลิปแรกของผมเลยครับก็คือก็ไม่ค่อยใช่คลิปแรกเท่าไหร่แต่ว่าก็แบบว่าเก่าที่สุดนะครับและถ้าเกิดว่ากดคำว่ายอดนิยม ยอดนิยมก็จะเจอกับคลิปยอดนิยมของผมครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูคลิปเก่าก็ไปดูได้เลยครับ ครับช่อง YouTube ของผมเองครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปเก่าก็ไปดูได้ กดตรงนี้เลยครับและนี่มีคลิปเก่ามากมายเลยครับคลิป Skibidi Toilet เมื่อ1ปีที่แล้วคลิปเมื่อ1ปีที่แล้วคลิป ROV ที่ยอดดูน้อยครับในตอนนั้น โอเคนี่ครับคลิปเก่าที่สุด ส่วนนี้คลิปล่าสุด แล้วก็คลิปยอดนิยม มีหลายคลิปมากๆเลยครับแต่ก็ไม่รู้ทำไม YouTube ถึงแก้แบบนี้ครับ ไม่เข้าใจจริงๆเลยครับ ดู คลิปดีๆก็มีเยอะครับคลิปเก่า คลิปล่าสุด ถ้าเกิดว่าใครรู้ทำไม YouTube ถึงทำแบบนี้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับดูโอ้โหเสียดายของมาเลย คือ YouTube จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็คือช่อง YouTube ของผมงั้นลองไปดูช่อง YouTube ของคนอื่นดู ดูคนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ได้ ดูคลิปของคนอื่นสิคนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ได้ โอเคอย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ เขา โอ้อยากรู้จริงเลย ทำไม YouTube ถึงทำแบบนี้เนี่ยอ๋อเดี๋ยว เหมือนเห็น เดี๋ยวรอแป๊บ ไม่เข้าใจว่าทำไม YouTube ถึงทำแบบนี้ โอ้โห งั้นถ้าใครอยากดูคลิปเก่าๆไปดูได้ในเพจลิงก์ของผมเลยครับทั้งคลิป Q ทั้งคลิปซีรีส์ Q&A Cat Easy One คลิปนี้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  ส่วนคลิปเหล่านี้ไม่นับครับเพราะเป็นคลิปที่ผมเก็บไว้ดูเองครับโอเค และถ้ามองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็เก็บไว้ดูเองอยู่แล้วครับ โอเคผมว่า เอาคลิปล่าสุดไปใส่ในเพจลิงก์ดีกว่า นี่เลยครับใครจะดูก็ไปดูกันได้ในเพจลิงก์เลยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ทำเป็นคลิป การ์ตูนเขียนยังไงนะ การ์ตูน อ๋อ โอเคน่าจะเขียนแบบนี้ โอเคใส่เลยการ์ตูนสั้นคลิปการ์ตูนสั้น โอเคแล้วผมก็กำลังจะทำตัวละครใหม่แล้วครับ ได้เวลา <sighs> ฮ่า แล้วดูซีรีส์หาก่อน ดูสิ หา YouTube วันแคทดี้วัน ก็นี่ไงอ๋อ อ๋อไม่ต้องกลัวติดลิขสิทธิ์แล้วครับเพราะนี่เพลงผมเองไปฟังได้เลยครับในช่อง YouTube ของผมครับ ขอดูวิดีโอหน่อยดิ โอ้ย YouTube เอ้ยเอ็งทำอะไรลงไป <sighs> ไอ้ YouTube เอ็งทำอะไรลงไปเนี่ยดูคลิป War of the Fantasy ของฉันหายหมดเลย ไอ้ YouTube เอ้ย เอ็งทำอะไรลงไป เอ็งทำอะไรลงไปให้ YouTube โอ้โหคลิปหายหมดเลย นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย YouTube อยากจะร้องเรียนกับ YouTube ต้องทำยังไงครับทุกคนใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะดู YouTube สิ YouTube ทำอะไรลงไปเนี่ยคลิปของผมนี่หายไปหมดเลย ดูอยู่ช่าง คลิป War of the Fantasy นี่หายไปเลย โอ้ดีนะยังเก็บคลิปอยู่ นี่คือซีรีส์ War of the Fantasy ของผมใครอยากดูก็ไปดูกันได้เลยนะ คือในช่วงที่ผมยังทำคลิปอ่ะดูคนดูน้อยมากมา ต่อไปก็ EP 2 ใครอยากดูก็ ไปดูได้เลยนะ EP 3 EP 4เดี๋ยวต้องรอให้มีการแก้ไขก่อน ถ้าตอนนั้นผมเก็บคลิปไว้ก็คงจะดี โธ่เอ้ย คิดว่าจะทำคลิปสนุกๆหน่อยแต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งบ่นคิดจะทำคลิปสั้นๆสนุกๆหน่อยแต่ก็ช่างเถอะครับมา EP 5 แล้วถ้าใครอยากดูเต็มๆก็พิมพ์ได้เลยครับว่า War of the Fantasy เดี๋ยวนะลองออกแล้วก็เข้าใหม่ดิ ออกเข้าใหม่ ใครอยากดูคลิป War of the Fantasy เต็มๆก็ดูกันได้ในเพจลิงก์เลยครับ ตอนนี้ผมเก็บแบบใส่ไว้ในเพจลิงก์แล้วครับ แล้วก็มีคลิปอื่นๆอีก <sighs> ไอ้ YouTube เอ้ย เอ็งทำอะไรลงไปอ่ะ นี่อะไรเนี่ย ฉบับร่าง ไม่มีเนื้อหาอะไรเนี่ย โอเค นี่คือคลิปต่างๆของผมครับ โอเค งั้นลองพิมพ์อันนี้ดู ลองพิมพ์ดู <sighs> เจ้าบ้าเอ้ย ไอ YouTube แกทำอะไรลงไป แล้วทีนี้ใครจะเห็นคลิปฉันล่ะฮะ YouTube คุณทำอะไรลงไปคุณ YouTube เดี๋ยวยังมีอยู่ โอเค พิมพ์เลยว่า เฮ้อ โชคดียังมีที่ อ๋อ เข้าใจแล้วแบบนี้เอง แน่ก็โง่ตั้งนาน ผมนี่ก็โง่ตั้งนาน โอเค ผมโง่เอง แต่ช่างเถอะ เฮ้ย คุณทำอะไรลงไป คุณ YouTube คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณทำรู้ตัวไหมว่าคุณทำอะไร คุณทำอะไรลงไปฮะ จะโทษใครได้ล่ะ โทษตัวเองดีไหม เออ โทษตัวเองดีกว่า อ้าวแล้วเพจลิงก์นั่นอยู่ไหน บาย โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อยากรู้จริง YouTube จะแกล้งผมใช่ไหมเนี่ย ถ้าทุกคนมีวิธีก็ช่วยบอกหน่อยนะ ว่าต้องทำยังไง ต้องหาวิธีทำแล้ว โอเค ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยบอกวิธีหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ